อ้าวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเรียนรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์กันต่อเลย เปิดไปที่หน้าที่สามนะคะอืมหน้านี้หลังจากที่เราวาดรูปนักวิทยาศาสตร์กันไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้เขาให้ลูกๆมาเรียนรู้วิธีการหาความรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ การที่เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ เราจะต้องมีวิธีการเขาเรียกว่าเป็นลักษณะพิเศษของคนที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะคะอ้าวเรามารู้จักกันเลย นักวิทยาศาสตร์ที่ดี อ๋อเดี๋ยวแม่ครูจะแนะนำเตรียมดินสอนะคะอืมดินสอกับแบบฝึกตั้งใจดูดีๆนะคะ อันนี้เขาบอกว่ารูปใดบ้างเป็นวิธีการหาความรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวแม่ครูจะเล่าให้ฟัง นักวิทยาศาสตร์ต้องเป็นคนช่างสงสัย เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้นะ เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนั้นนะ เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้ พอสงสัยเสร็จแล้วปุ๊บ ต้องหาวิธีที่จะค้นให้เจอคำตอบหรือว่าความรู้ อ้าว อันไหนอะลูกที่มันเป็นภาพไหนที่บ่งบอกถึงสงสัย อ๋อคิดไม่ออกคิดไม่ออกยังไงดีนะ เกิดเครื่องหมายคำถามมากขึ้นมากมาย อันไหนเอ่ย ตึ๊ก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  อ่าแม่ครูคิดออกแล้ว ใครคิดตรงกับแม่ครูบ้าง แม่ครูว่าอันนี้แน่ๆเลย เป็นเครื่องหมายคำถามแบบนี้ โอ้คิดไม่ออก ใช่ไหม อ่าใครเห็นด้วยแม่ครู วงไปเลย ใช่แล้ว นิสัยของนักวิทยาศาสตร์อันแรกเลย ก็คือต้องเป็นคน ขี้สงสัย นู่นนี่นั่น อ่า ต่อไป ภาพต่อไป แบบไหนอีกนะ คนที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ เขาต้องเป็นยังไงอีก อ้าว ภาพนี้บอกว่า โอ้เล่นกันให้สนุกสนานไปเลย ว่างๆเราก็มาเล่นกัน มาเล่นกัน คนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์การเล่นทำให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ไหมคะ อืม ไม่ได้ การเล่นเป็นการพักผ่อนไม่ได้เป็นการ เอ่อเรียนรู้หรือว่าค้นหาคำตอบ เพราะฉะนั้นอันนี้เราวงไหมคะอืมไม่วงปล่อยไปเลย ไม่ใช่นิสัยของนักวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ต้องไม่เล่นเยอะเกินไปนะคะ เล่นพอประมาณ โอเคนะ อ่า ต่อไปค่ะ เรามาดูภาพต่อไปอ๋อคนนี้อยากรู้ไปหา หาความรู้จากผู้รู้ อืม ไปหาสมมติว่าเป็นคุณครูแล้วกัน คุณครูไหมคะ แม่มดเหรอ อ๋อ แม่มด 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 ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะ แม่มดเป็นไสยศาสตร์ แม่มดไม่ได้มีอยู่จริง แม่มดไม่ได้มีอยู่จริงนะคะ เขาเสกคาถาขี่ไม้กวาดแบบนี้ลูก เป็นวิทยาศาสตร์ไหม มีจริงไหมขี่ไม้กวาดไม้กวาดขี่ได้ไหมคะ อืม ขี่ไม่ได้ นั่นมันเป็นแค่นิทานเอาไว้หลอกเด็ก เพราะนั้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์ไม่มีเรื่องไสยศาสตร์ก็คือเรื่องที่เป็นเรื่องภูตผีปีศาจเราไม่มีในวิชาวิทยาศาสตร์ เพราะนั้นวงไหมคะ อืม ไม่วง ไม่วง ข้ามไปเลย อย่าแม่มด ไม่เอา ต่อไปมาดูภาพต่อไป อ้าว เด็กๆสองคนนี้ เขากำลัง อ๋อ สังเกตนกอยู่นี่ลูก นี่มีนกอยู่บนนี้ใช่ไหมอ่า มีนกอยู่ตัวหนึ่ง แล้วเด็กคนเนี้ยทำหน้าตาสงสัย เอ๊ะ นกตัวนั้นกำลังทำอะไรนะ นกมันบินได้ยังไงนะ อ๋อแล้วมันกินอะไรเป็นอาหารน่ะ กำลังจะไปหาคำตอบกัน นี่นักวิทยาศาสตร์ต้องเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นคนที่สงสัยแบบนี้ก็ก็วงเขาไว้เลย วงเขาไว้เลย ชุบ นี่ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ อ่าอยากรู้นะคะ แล้วก็ค่อยไปค้นหาคำตอบกันเอาภาพสุดท้ายค่ะ มาดูภาพสุดท้ายกันเลย เด็กๆคนนี้อ่าภาพนี้เด็กๆดูนะคะ เขากำลังไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือเพื่อที่จะให้รู้วิธีการต่างๆ ที่เขาจะได้มีองค์ความรู้ เป็นลักษณะของนิสัยอ่าเป็นโทษทีค่ะเป็นลักษณะนิสัยที่ดีของนักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่า นักวิทยาศาสตร์ที่ดีต้องตั้งใจเรียน ต้องมีความรู้เยอะๆ เห็นด้วยไหมคะ แม่ครูคิดว่า ใช่นะ อ่า ถ้าใช่ก็วงไปเลยค่ะ ตืดชุบ อืม เสร็จแล้วแค่นี้เอง โอเค ครั้งต่อไปเราเจอกันในแบบฝึกหัด อันต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ง่ายๆ วิทยาศาสตร์สนุกมาก